สวัสดีค่ะ นี่คือการอ่านพลังงานไพ่ให้กับชาวราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนปี 2565 นะคะ หากคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มเช็คพลังงานกันเลยนะ ใบแรกนะคะ การงาน หากคุณกำลังมองหางานไพ่บอกว่า คุณกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ และหากใครที่มีงานทำอยู่แล้วเป็นไปได้ว่าคุณจะมีโอกาสได้รับโปรโมทนะคะและได้รับการยอมรับจากการทำงานหนักของคุณเอง จากการทุ่มเทฝีมือของคุณเลยนะคะ คุณจะรู้สึกภูมิใจมากขึ้น แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะมูฟไปข้างหน้านะคะ หายเหนื่อย เป็นพลังงานแบบหายเหนื่อยนะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินน่ะ 7 เหรียญสำหรับไอนะ เป็นสัญญาณที่ดีเลยนะ มันหมายถึงโบนัส หมายถึงอะไรที่คุณลงทุนไปนานแล้วอะค่ะเนี่ยผลกำไรกำลังจะมานะคะ ผลกำไรนะคะ อีกในกรณีหนึ่งก็คือรางวัลที่สามารถแปลเป็นเงินได้นะ และสามารถหมายถึงมรดกได้ด้วยนะคะ ใครบางคนอาจจะได้รับมรดกก็ได้นะคะ แอบรวยเงียบๆนะเนี่ย ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ส่วนใหญ่แล้วพวกคุณเป็นคนที่สุขภาพดีนะคะ ดูแลหุ่น สวดทรงองค์เอว ผิวพรรณนะคะ ตัวเนี่ยหอมเลยนะคะ ผิวเรียบเนียนนะคะ หอมสะอาดเป็นธรรมชาติ เน้นสมุน บางคนเนี่ยเน้นสมุนไพรนะคะ เน้นความเรียบง่าย แต่ถ้าเกิดหากใครกำลังประสบปัญหาในด้านสุขภาพไพ่เขาบอกว่าคุณกำลังจะ เข้าสู่ช่วงที่การรักษาบำบัดในวิธีที่ดีขึ้นนะคะ การเยียวยา มีการ ปรับปรุงแก้ไขบางอย่างที่ให้เข้ากับร่างกายของคุณให้เหมาะสมกับร่างกายของคุณนะคะ นั่นก็คือคุณจะมีความหวังมากขึ้นนะคะ สุขภาพจะกลับมาแข็งแรงในเร็วๆวันนะคะ ทีนี้เรามาดู ไพ่และพี่หินนะคะ คู่นี้เขาอยากจะฝากบอกอะไร อันดับแรกเลยนะ ไอมองเห็นเหมือน คุณได้พลาดโอกาสหรือได้เสียอะไรบางอย่างไปในอดีตนะคะ คุณเลยรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยกับการใช้ชีวิตเหมือนมันหมดไฟอะค่ะ แต่เขาฝากบอกฝากเตือนคุณมาว่า คุณกำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะ ในไม่ช้า ถ้าคุณอยากลองก็อย่ากลัวที่จะคว้าไว้นะคะ ไม่ต้องกังวลอะไร ดูเหมือนว่าคุณจะมีเบื้องบนคอยโปรเทคอยู่นะคะ คุณจะปลอดภัย และใครบางคนนะสามารถเชื่อมต่อกับเรียกว่าแรงสั่นสะเทือนกับเบื้องบนได้จริงๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าการตื่นรู้ในระดับจิตวิญญาณของคุณได้สูงขึ้นนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณ พร้อมนะคะ พร้อมที่จะเอาแนวคิดของตัวเองใครมีไอเดียเยอะๆค่ะกำลังจะดึงออกมาเอามาทำ <coughs> เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ดึงมาทำเป็นโปรเจกต์ <coughs> ขออภัยค่ะ ในแนวความคิดสร้างสรรค์ในแบบที่คุณไม่เคยทำมาก่อน คุณ เหมือนกับหากคุณต้องการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆจริงๆอะนะคะ ก็ขอให้เตรียมพร้อมสำหรับการเติบโต เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ด้านฟิสิกส์อย่างเดียวนะคะ มันหมายถึง เติบโตในด้านจิตวิญญาณของคุณด้วยนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนกับเสี่ยงไหมคุณว่ายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะตก ยิ่งกว่าหน้าผาอีกนะ แต่ไพ่บอกว่า คุณบางคนเนี่ยนะไม่กลัวสถานการณ์เสี่ยงๆ เพราะว่าคุณมองเห็นว่า มันมีอะไรจุดเด่นในนั้นนะคะ คุณชอบที่จะแก้ปัญหา แล้วก็ มันเหมือนกับการไปเจอผู้คนใหม่ๆ ผู้คนที่ กล้าที่จะเสี่ยงเหมือนกัน จะได้ทำความรู้จักกับเขา ได้ผูกมิตรกับเขาเหมือนคนมีอุดมคติคล้ายๆกันมาอยู่รวมกันนะคะ คุณมองว่า เนี่ยมันท้าทายยิ่งกว่าที่ไปยืนบนขอบอีกก็คือการได้ ร่วม พบเจอคนใหม่ๆ <coughs> ที่มีความคิดกล้าๆเหมือนกันนะคะ คุณคือหนึ่งคนที่ไปปีนยอดเขามาหรือเปล่า เป็นไปได้ว่าคุณจะได้พบกับความท้าทายจริงๆอะนะ <coughs> ขออภัยค่ะ เป็นความท้าทายที่หลากหลายรูปแบบนะคะ ดังนั้น ทักษะและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆจำเป็นนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องด้นสดเลยนะคะ คุณจะต้องจัดการ คุณจะต้องรับมือกับหลากหลายกลยุทธ์ผ่านไปให้ได้ ไพ่บอกว่าคุณผ่านได้นะ แต่ว่า ความยืดหยุ่นนะคะ จะช่วยคุณได้นะคะ ในสถานการณ์นั้น พลังงานของบางคนสามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ บางคนเนี่ยสนใจแบบเจาะลึกเลยว่า กรรมในอดีตของตัวเองตัวเองเคยทำอะไรไปไว้บ้างนะคะ ภพชาติที่ผ่านๆมาคุณอาจจะบางทีอาจจะไปถามผู้ที่เขา challenge ได้นะคะ ว่า ทำไมชีวิตของตัวเองจึง ได้เจอแต่อะไรท้าทายท้าทายในชีวิตนะ คุณอยากจะแตะอยากจะเข้าไปแตะกับดวงจิตในอดีตของตัวเองอะค่ะอยากจะรู้ให้เขาแตะมือหรือว่า เหมือนกับเวลาที่เขาแตะสัมผัสคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขา รู้อดีตชาติของคุณอย่างเงี้ยคุณก็อยากจะแตะแบบนั้นได้อยากรู้ดวงจิตของตัวเองว่าทำอะไรมาบ้าง ทำไม ชาติภพนี้ถึงได้เจอแต่อะไรที่ เสี่ยงๆแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็จะได้เข้าใจความกลัวและความท้าทายในชีวิตปัจจุบันได้ดีขึ้นบางคนนี่อาจจะยังกลัวความมืดอยู่นะ คุณอยากรู้ว่าคุณจะต้องเผชิญยังไงคุณอยากรู้ว่าคุณจะเอาชนะนะคะกับความกลัวและความท้าทายยังไงต่อไปแบบนี้ค่ะ คุณอาจมีโอกาสได้เจอคนที่คนจะมาขอความช่วยเหลือนะคะ <coughs> เขามาขอความเมตตาค่ะมันมาแบบ ไม่ได้มันนะคะหมายถึงว่า คือเข้ามาในรูปแบบของการช่วยเหลือแบบการกุศล มันมีความรู้สึกว่าบางทีอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบที่เป็นมนุษย์นะคะบางทีอาจจะมาในรูปแบบที่เป็นพลังงานถ้าเกิดคุณชอบแผ่เมตตาเนี่ยก็จะดีเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นรวมด้วยได้เหมือนกันนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอให้กับ คนโสดก่อนเลย เอาไม่ใช่ขอให้กับคนมีคู่ค่ะ ขออภัยนะคะพูดผิดอีกแล้ว คนมีคู่ดูเหมือนว่า คุณอาจจะ โดนใคร cheating นะคะโดนหลอกมานะคะในอดีต ปะการังแก้วของไอเนี่ยดูเหมือนจะใหญ่ไปนะ คุณอาจจะเคยถูกหลอกมานะในอดีตแต่ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองของมีค่า แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ในเร็วๆนี้ คุณโสดไม่นานไอจึงไม่นับคุณในหมู่บรรดาของคนโสดนะคะ เพราะคุณโสดไม่นาน คือคุณมีโอกาสได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์ใหม่ได้นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าย้อนกลับมา หรือว่าเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ ไพ่ไม่ได้บอกไว้ ดังนั้นขอให้คุณปล่อยวางอดีตนะคะ เปิดใจ แบ่งแชร์ความรู้สึกนะคะ แบ่งปันความรักนะซึ่งกันและกันเปิดเผยตัวตนค่อยๆเรียนรู้นะคะ คนรักของคุณเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ ดูเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีนะคะ แข็งแรงนะคะ อาจจะมีซิกแพคด้วยนะคะ ถ้าเขาเป็นเพศชายนะคะ เป็นคนชอบความอิสระนะ แต่ก็ให้ความอบอุ่นคุณได้เหมือนกัน สามารถ ปกป้องดูแลคุณได้นั่นแหละ เขาชอบอะไรที่แบบตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ชอบอะไรที่เซอร์ไพรส์ชอบเสียงหัวเราะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเปิดอะไร เวลาที่เขาอาบน้ำทำกับข้าวเงี้ย เปิดเพลงอะไรก็ได้ที่ขอให้มีเสียงนะคะ น่าจะเป็นแนวนั้นนะคะ ไม่ค่อยชอบอะไรที่เงียบๆเกินไป ดูเหมือนความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะ มีความเคารพให้กันและกันด้วยนะคะ แต่ขอแค่ระวังนิดนึงนะคะ ระวังว่า บางทีถ้าเราอยู่กับคนที่เขามีพลังงานเยอะนะคะ ถ้าเขาเหมือนขาดพลังมาเติมให้เขาเนี่ย เขาอาจจะโดดเดี่ยวได้ รู้สึกเหงา รู้สึกอะไรง่ายแบบนี้นะคะ บางคนนี่อาจจะมีการวางแผนเดินทางไปท่องเที่ยวเหมือนกันนะ เพื่อ กระชับความสัมพันธ์นะคะ เพื่อที่จะทำอะไรให้มันดูตื่นเต้นมากขึ้นแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงการย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ ย้ายไปด้วยกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นความรักของคนโสด คนโสดมี3ดาบด้วย 3ดาบ4ถ้วย แล้วก็คิงถ้วย ตัวตนของคุณเนี่ยนะเป็นคนที่มีจิตใจดี จิตใจดีมากเลยนะคะ เห็นอกเห็นใจคนอื่น ชอบปกป้องดูแลนะคะ เป็นคนมีพวกพ้องเหมือนกันนะคะ ดูแลคนที่อ่อนแอกว่า ชอบไปช่วยเหลือเขานะคะ ด้วยความที่คนเป็นคนที่ฉลาดเฉียบแหลมนะ มีไหวพริบจริงใจและชัดเจนอยู่ในตัวของคุณเองเนี่ย เลยทำให้คุณมีโอกาสได้พบกับคนที่เดือดร้อนอยู่บ่อยๆเลยนะ เขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งสูญเสีย เพิ่งถูกเท ถูกหักหลังมา เขากำลังจิตตกอยู่นะคะ อยู่ในสถานการณ์อาจจะเป็นไปได้ว่าสถานการณ์ที่ลำบากสุดถึงขีดสุดในชีวิตของเขาเลยก็ได้นะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากจะทำความรู้จักเขาอ่ะ นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะในการที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขานะคะทำความรู้จักตัวตนซึ่งกันและกัน แชร์ประสบการณ์ดีๆของคุณให้เขาได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ หากคุณต้องการเป็นแรงสนับสนุนหลักแหมใช้คำแรงสนับสนุนหลักไอ้ละนึกถึงสปอนเซอร์หลักยังไงไม่รู้นะ ขอโทษค่ะ ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนเขานะคะก็อย่ากลัวที่จะติดต่อเขานะคะติดต่อเขาดูถ้าอยากจะช่วยเหลือเขานะคะเรามีความรู้สึกดีๆให้เขาสักอย่างนะไม่ต้องกลัวอะไรถ้าเขาไม่มีใครถ้าเขาต้องการใครสักคนที่ support จริงๆนะคะไพ่ก็บอกว่าก็ลองดูนะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะรู้ผลก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการอ่านพลังงานไพ่ของไอที่มีให้กับชาวราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนนะคะก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะหากใครฟังแล้วชอบไอก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่อุตส่าห์แบ่งเวลาเข้ามารับชมนะ ไอขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้นะคะสำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ